ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ออร์แกนิกโพรโพลิส เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมแปดชนิด น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เรายังอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูรถตู้ของเฮียอาค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแกเป็นพ่อค้าสุดบันเทิง นับว่าเป็นขวัญใจของลูกค้าย่านศรีนครินทร์ซอย ห้าสิบเก้า เลยล่ะค่ะ ซึ่งนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือกระทะร้อนเจ้าแรกของประเทศไทยที่ว่าเด็ดแล้ว บนรถตู้ยังมีอาหารตามสั่ง ว่าแต่ตามสั่งไม่มี มีแต่ตามใจพ่อครัว เอ๊ะ ยังไง
ครับ
แล้วอาหารตามสั่งมายังไง
ตามสั่งไม่มีนะมีแต่ตามใจพ่อครัว
อ่ามันล่ะยังมันมายังไงอ่ะ
น่าน่ะ คือ เรื่องเรื่องเนี่ยผมอยากจะทานแบบนี้แต่ว่าไม่มีใครสามารถทำให้ผมทานได้
เออ
ผมก็เลยตัดสินใจทำทานเอง
แล้วยังไงลูกค้าเห็นเหรอแล้วลูกค้าเห็นเหรอ
ที่ร้านเนี่ยแหละ เห็นก็ว้าวว้าวพี่ด้วยดิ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 
เออขอด้วยนะ
เออก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นซะเลย
ทำให้ซะเลย
ก็ทำให้ไป
ในแต่ละวันนั้นเฮียอาจะมีวัตถุดิบที่ไม่ซ้ำกันเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมึกเอ่ยกุ้งเอ่ยปูเอ่ยแล้วแต่จะคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่อะไรมาจากตลาด เห็นอะไรแกก็ซื้อ หรือถ้าใจไม่อยากซื้อแกก็ไม่เอามาค่ะ ซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะสั่งแบบไม่กินโน่นไม่เอานี่ มีอันนั้นไหมเอ้ยเฮียอาบอกเคลียร์ไม่ต้องสั่งเดี๋ยวเฮียจัดให้ อย่างเมนูสุดคลาสสิกก็คือกระเพราเมนูนี้ลูกค้าก็มาถามเหมือนกันค่ะ มีเนื้อไหม มีหมูไหม มีไก่ไหม ไม่กินเนื้อ ไม่กินหมู จะทำยังไง เฮียบอกที่ร้านมีแต่เมนูกระเพราเนื้อปลอมจะกินปะ ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูสุดฮิตที่ต้องมีประจำร้านเลยก็ว่าได้
นี่แหละนะคะเมนูกะเพราเนื้อปลอมมันปลอมยังไงอะพี่อามันก็เนื้อจริงนะเนี่ย
ออกแบบมาเพื่อคนที่เคยทานเนื้อแล้วเลิกทานเนื้อไป
เออ
มันจะให้รสสัมผัสของเนื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขาดขาดแค่กลิ่น
หรอ
texture ได้ครับผมเชิญ
แต่นี่คือหมูใช่ไหม
หมูครับ
หลอกว่าเป็นเนื้อ
ใช่
แต่จริงเป็นหมู
หมูครับ
แล้วทำไมจัดแบบฟิวชั่นสวยอย่างเงี้ย
ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้
ก็จัดแบบนี้เลย
ครับ
เห็นจัดจานสไตล์ฟิวชั่นแบบนี้ เฮียอาไม่ได้ไป take course มาจากสถาบันไหนหรอกค่ะคุณผู้ชม คิดเองประดิษฐ์เอง adapt เองตามที่ใจสั่งมา พูดง่ายๆว่า นี่คืออาหารสไตล์ฟิวชั่นล้วนๆเลย
แล้วที่ทำอะไรอยู่เนี่ย
กะหรี่ปั๊มผับน้ำปลา
กะหรี่ปั๊มกะหล่ำปี
กะหล่ำปี มาอ่ะต่อเลยครับผม
โอ้โหตายแล้ว
ถ้าจะกินให้ครบรสต้องเพิ่มเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาอีกสักจาน ก่อนอื่นก็เผากระทะร้อนรอไว้เลย จากนั้นเฮียอาแกจะผัดกะหล่ำปลี โดยใช้น้ำปลาแท้คุณภาพดี ผัดพอสะดุ้งไฟเท่านั้นค่ะแล้วก็นำไปเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลย
หุย อะไรขนาดนั้นน่ะกี่บาทจ๊ะเนี่ยกระหล่ำป่ำกระหล่ำปีเนี่ย
ขออนุญาตเป็นแปดสิบบาทครับผม
แปดสิบบาทเลิศ
ครับผม
แล้วกะเพราเนื้อปลอมล่ะ
ขออนุญาตขายหนึ่งร้อยครับผม
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงครับ
โอ้หรอ
เหมือนไหมเหมือนเนื้อไหม
ทำไมมันเหมือนเนื้ออุ้ย
หนึ่งก็คือเลือกวัตถุดิบของหมูครับผมสองก็คือเอามาลวนกับเตาถ่านซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณสักสองชั่วโมงครับแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเพื่อให้กลิ่นของกะเพราและรสชาติของกะเพราซึมซับเข้าไปในตัวของหมู
บ้าบอมากเหมือนมากเลยอ่ะ
ครับผม สองชั่วโมงครับ
ใครอยากจะได้เมนูพิเศษจากเฮียอาอาทิสเต็กหมูเกรียมเกรียมหนาหนาๆแต่เอานุ่มชุ่มลิ้นหรือปลาหมึกสดตัวยาวเท่าศอกที่เอาไปนึ่งมะนาวแซ่บๆหรือจะเป็นเมนูสามชั้นที่ตุ๋นจนเนื้อละลายยังไม่หมดยังมีเมนูทอดมันกุ้งแม่น้ำหรือว่าจะเป็นข้าวผัดสับปะรดทะเลขอบอกเฮียอาแกทำได้หมดแต่ต้องสั่งมาก่อนล่วงหน้าเท่านั้นนะคะเดินดุมๆมาสั่งเนี่ยเฮียอาแก just say no ไม่มีให้กินนะบอกเลย
วันนี้ให้พี่อาของเรานี่นะฮะจัดเมนูที่อยากทำให้เลยเอาแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เรามาดูกันว่าเฮียอาจะเนรมิตเมนูอะไรให้บุ๊กโกะชิมก่อนอื่นก็ต้องเตรียมกุ้งและปลาหมึกเพื่อทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำไปลวกให้สุกแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะจากนั้นก็เผากระทะให้ร้อนเตรียมไว้เลยต่อไปผัดผักให้สะดุ้งไฟแค่นี้จบ
ผัดง่ายๆครับผมผัดผักรวมมิตรทะเลเดือด
อุ้ยเลิศ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจไม่รู้ไปไหน
นี่เขาบอกว่าทำการบ้านนะเขารู้ว่าเราชอบปลาหมึกนะ อยากกินเลยอะ
จัดสิครับรออะไร
และเมนูนี้ก็คือผัดผักทะเลเดือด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 มามันดีจริงๆถ้าจะให้ดีต้องกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ยากิสูตรกวางตุ้งตราเด็กสมบูรณ์ค่ะบอกเลยกลมกล่อมเปรี้ยวนำหวานตามกำลังดีเลิศ เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราเด็กสมบูรณ์รสชาติกลมกล่อมเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูเฉลิมฉลองในทุกๆเทศกาลเด็กสมบูรณ์ทำรับรองว่าดี สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
โควิดก็มีอีกร้านงอกขึ้นมาก็เลยกลายเป็น
ก็กลายเป็นสองล้านในวิกฤตมันก็ย่อมมีโอกาส
ใครอยากจะเรียนทำก๋วยเตี๋ยวเรือเฮียอาบอกนะ
ครับ
เปิดสอน
แกก็ให้ลงมือทำเองจริงๆเลยนะคะ
อร่อยก็บอกต่อ ถ้าไม่อร่อยก็เหยียบไปเลยนะคะ
เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนเจ้าแรกในไทยฝากไว้ในอ้อมใจนะครับ
ตลาดสดพระรามสี่